มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆกันทุกคนเลยนะคะ มาพบกันอีกเช่นเคยค่ะสำหรับช่องหวยเด็ดเด่นดังนะคะ และงวดนี้ก็เช่นเคยค่ะ เลขเด็ดหวยตัวเต็งเก่งเลข2ตัวนะคะ งวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2564 ทางช่องเอามาฝากกันอีกเช่นเคยค่ะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมนะคะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ หวยตัวเต็งเก่งเลข2ตัวงวดนี้ค่ะ จะมีเลขเด็ดอะไรบ้างนั้นไปชมกันได้เลยค่ะ เลข2ตัวตัวแรกเลยนะคะ เน้นๆชัดๆกับเลขนี้ค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ เตรียมกระดาษจดได้เลยนะคะ หวยมีไม่เยอะค่ะ ตัวต่อไปเลยนะคะ เลข2ตัวเหมือนเดิมค่ะ ตัวแรกนะคะ ชัดๆเลยค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ ไปกันต่อนะคะ ตัวต่อไปเลยค่ะ ตัวแรกค่ะ มาแล้วค่ะ เลข2ตัวนะคะ หวยตัวเต็งเก่งเลข2ตัวค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ ขออนุญาตไปแบบเร็วๆเลยนะคะ ตัวต่อไปเลยค่ะ ใครดูไม่ทันสามารถย้อนกลับไปดูได้นะคะ เลข2ตัวค่ะ ตัวแรกเลยนะคะ มาแล้วค่ะ นี่นะคะ ตามด้วยตัวนี้เลยค่ะ ขออนุญาตไปแบบเร็วๆเลยค่ะ ตัวต่อไปนะคะ หวยใกล้หมดแล้วค่ะ ดูกันไปเรื่อยๆ ดูให้จบนะคะ ตัวแรกค่ะ เน้นๆชัดๆเลยค่ะ หวยตัวเต็งเก่งเลข2ตัวนะคะ งวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2564 ค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ และเลข2ตัวสุดท้ายนะคะสำหรับเลขเด็ดหวยตัวเต็งเก่งเลข2ตัวนะคะ เป็น2ตัวสุดท้ายแบบเน้นๆเลยค่ะ ตัวแรกค่ะมาแล้วค่ะ นี้นะคะ ตามด้วยตัวนี้เลยค่ะ เป็น2ตัวสุดท้ายแล้วนะคะ เอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนเลยค่ะ ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเบอร์นะคะ และอย่าลืมค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเป็นเศรษฐีกันทุกคนเลยนะคะ และพบกันใหม่งวดหน้าค่ะ สำหรับงวดนี้สวัสดีค่ะ